ของกินล้ำอยู่ตีคนมักนะครับ อันส่วนของฮักนี่ก็อยู่ตีคนเปิงใจเนาะ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับแหมกามหนึ่งเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของกินบ้านเฮานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้กลับบ้านที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเนาะก็จะขอนำเสนอเมนูแหมหนึ่งเมนูก็แล้วกันเนาะก็คือเมนูลาบหมี่ปลานวลจันทร์นั่นเองนะครับก่อนอื่นที่เฮาจะลงมือเนี่ยนั่นก็ขอเท้าความก่อนนะครับปลานวลจันทร์ตัวนี้นะครับมันติดพงพางคนเฒ่านะครับน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับหมอกหม้อเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะลงมือเนี่ยนั่นก็มาทอดเกล็ดปลาละไว้ให้ก่อนนะครับผม ในส่วนของเกล็ดปลานะครับเขาจะบ่ขว้างนะตรงนี้ผมจะเอาไว้มีเนอะนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแล่จิ้นนะครับแล่ปลาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สูตรไผ่สูตรมันเนอะอันนี้เอาแบบง่ายๆแบบเจ้าบ้านเนาะของบ้านผมเนี่ยจะอีนะครับผม หลังจากนั้นเนาะบกองเขาได้เป็นปุ่นเป็นปุ่นแล้วนะครับเขาก็จะมาลืบจิ้นออกจากหนังนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาหนังเนี่ยเอาไว้ต้มนะครับใส่ที่หลังมันจะล้ำนะครับแต่ส่วนจี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปลาบนั่นเองนะครับ ในระหว่างที่เฮารอคนเฒ่าเปิ่นคั่วปลาเนาะนะครับผมก็จะเอา หอมขาวจักไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงมาแจ่น้ำมันละไว้ก่อนเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมาต้มน้ำซุปในการโซลาบใส่จักไคร้เกลือผงชูรสเนาะแล้วก็ใส่ในส่วนของครัวในแล้วก็ก้างปลาลงไปได้เลยอันนี้เอาไปต้มนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำซุปของปลาเนี่ยไปโซลาบแหมกำหนึ่งเนาะ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่วิธีการลาบละนะตรงนี้นะเราก็จะอัญเชิญจีนปลานวลจันทร์เนี่ยไปบนเขียงนะครับแล้วก็ลาบนะครับวันนี้จะลาบแค่ปุ่นเดียวเนะเพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับลาบกินประมาณคาบสองคาบนี่ก็พอละนะครับแล้วก็จะไปแยะเมนูอื่นเนาะอันนี้ก็แล้วแต่มักแต่ชอบเนอะปลาตั้งหนึ่งกิโลปลายนะครับลาบวันเดียวมันกินมันใจเสี่ยงนะครับกินสามคนนะครับ วันนี้ก็ได้มื้อลาบคนใหม่นะครับจะเป็นป้อผมนะครับเป็นคนลาบให้ดูเนาะตะกี้แม่เป็นคนครัวแล้วนะครับเขาก็จะลาบไปสักกำจำลอมเนาะจนมันเรียกดีละนะครับก็จะใส่ผักไผ่ลงไปนะครับผักไผ่นี่ต้องว่าเป็นโจ้ของเมนูลาบได้เลยนะครับเพราะว่ามันดับกลิ่นคาวของเนื้อได้ดีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นผักพื้นบ้านสุดยอดแล้วนะครับในเรื่องของการดับกลิ่นคาวนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาหอมแดงหอมขาวจะไข่ลงไปหมี่เนาะหลังจากที่เราแจ่ไว้มือละนะครับ ในขั้นตอนของการมีนะครับผมเขาก็จะมีไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นสีเหลืองก็เป็นอันได้ตีแล้วนะในส่วนของหอมแดงหอมขาวแล้วก็จะไข่เนาะหลังจากนั้นก็อัญเชิญเกล็ดป่าลงไปได้เลยเนาะตรงนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็จะให้มันเป็นสีเหลืองๆนะครับก็ถือว่าเป็นอันได้ตีละในส่วนของเกล็ดป่านะครับ เอาละครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสีสันเนาะของเครื่องมีของเฮาวันนี้เนาะเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการสำคัญก็คือการโซะลาบเนาะขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็จะใส่น้ำซุปลงไปนะครับที่เฮาต้มไว้ตอนแรกนั่นนะนี่พักให้เย็นก่อนเน้อเนาะแล้วก็อัญเชิญพริกลาบนะครับเกลือผงชูรสลงไปนะครับถ้าไขมักเผ็ดกว่านี้ก็สามารถเติมพริกผงได้เน้อนะครับหลายท่านหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาในส่วนของพริกลาบนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับอยู่ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับผมมีหลายเจ้าหลายแบรนด์นะครับเลือกเอาได้เลยนะครับเป็นของคนเหนือแต้ๆเลยนะครับต้นตำรับนะครับพริกลาบเหนือนะครับ ในขณะที่ผมโซะลาบนะครับอาจจะมีหลายท่านหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะจางเกลือจางพริกก้านะครับอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะสามารถใส่ลงไปที่หลังได้เนอะบ่ได้ห้ามนะครับว่าบ่ต้องใส่พริกเพิ่มนะอันนี้ก็แล้วแต่มักแต่ชอบนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะอัญเชิญหนังปลาแล้วก็ตอกหลากไส้นะครับของปลานวลจันทร์เนี่ยใส่ลงไปนะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม texture นะครับให้เมนูลาบของเราเหมาะขึ้นไปแห่งแบบหนึ่งเนาะแล้วก็จะอุ้ยผักป้อมผักหอมเหียนะครับแล้วก็จะใส่ในส่วนของเครื่องมีขาดบ่ได้เลยนะครับใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับเกล็ดปลานี่เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้สักน้อยหนึ่งเอาไว้อุ้ยทั้งหน้านะครับ ในที่สุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของการแยะเมนูนี้แล้วก็คือการจัดจานนะครับลาบมีปลานวลจันทร์ของเราก็เซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสิร์ฟพร้อมเกล็ดปลากรอบๆแล้วก็ผักพื้นบ้านนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเนอร์นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ